สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันค่ะพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเดิมจ้า กับช่องรายการดาราพาแซ่บจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวดาราจะพาพี่น้องมากินแกงไตปลาจ้าพี่น้องจ้า <laughs> สูตรสาวดาราเลยนะจ๊ะ สูตรสาวดาราทำเองนะพี่น้องเนาะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่สำบายดีนะพี่น้องนะ ข้าวหน้าปลาแล้วแล้วนะคะ <laughs> สาวดารามีเวลาแล้วนะจ๊ะ มาอัดคลิปสู่หมู่เจ้าเบิ่งคือเก่าเช่นเก่าเช่นเดิมนะพี่น้องค่ะ สู่ผู้สู่คนนะพี่น้องนะ <laughs> มา พี่นาบักพริกจี่คือเก่าจ้ะมื้อนี้ กินกับบักพริกจี่เด้อนี่เด้อ พุ้นนะ อุ้ย อลังการงานสร้างนะคะ ขอซดจักคำเบิ่งนะพี่น้อง ลมเย็นเย็นนะพี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพเจ้าของเลยเด้อ เดี๋ยวกะค่อนๆ ร้อน ค่อนๆ หนาวเนาะ แซ่บจ้ะ แซ่บ แซ่บ กินกับบักถั่วพูนี่แซ่บอีหลีพี่น้อง เข้ากันเนาะ เผ็ดสะใจแฮงเลยพี่น้อง ยกโป้ให้เลย แซ่บ หรือเป็นนำว่าหนูหิวก็เว้าบ่ได้เนาะ <laughs> จุดเมืองมัน ก้างปลาทู เอาออกบ่เบิดจ้ะ อันตรายเคี้ยวนะคะ ถ้ากินลงไปแล้ว <laughs> ก้างคาคอนะคะ คำตรงๆ เลยพุ่นน่ะ แกงไตปลารสเลิศจ้ะ สูตรสาวดารา <laughs> ลมดีๆ เลยมื้อนี้ค่ะ บ่ฮ้อนเนาะ แก่แล้วนะเนี่ย เผ็ดแฮงจัง ใส่ทั้งพริกทั้งขมิ้น ทั้งพริกไทยเนาะ หลายอย่างตำใส่ แซ่บครับ สุดยอดนะ กินอยู่นี่พี่น้อง หลังคอกหมูเลย <laughs> ตรงเก่าตรงเดิมนะคะ โอ้ย เผ็ดพี่น้อง เผ็ดมาก ข่อยให้มาจี่บักพริกใส่อีกปะเนี่ย ให้แบบว่าได้เลิศ รสชาติที่เลิศมาก กลมกล่อมเนาะ โอ้โห สาวใต้นะเนี่ย สาวใต้ <laughs> เป็นสาวใต้แล้วเนาะ <laughs> กินอาหารใต้ก็เป็นสาวใต้ เผ็ด คันบ่เผ็ดมันก็บ่แม่นแกงไตปลาเนาะ แซ่บๆ โอ้ย มันเลิศอีหลีเด้อพี่น้อง แซ่บค่ะ เข้านาปลาแล้วก็สำบายเลยพี่น้อง สำบายใจ พี่น้อง ให้หมู่เจ้าทายเด้อ หมู่เจ้าทายถืกบ่ เข้าไปทายในติ๊กต็อกแล้วมีคนทายถืก <laughs> สัตว์อีหยังแมลงแซวหากิน ถึงยามแลงเยี่ยวโฮมกันไว้ ขี้กันอยู่หั่น หม่องนอนกันอยู่หั่น โตด้วงผัดอยู่ใน คันผู้ใดตอบได้ คอมเมนต์มาบอกแหน่ ถามผู้เฒ่าผู้แก่ ถามพ่อโสดแม่โสดว่าโตนั่นเป็นหยัง <laughs> มันม่วนนำกันนะพี่น้อง <laughs> ขอทานอภัยเด้อค่ะ ไม่ว่ากันเด้อ ปาด คำบักตรงเลยนี่พี่น้องค่ะ ว้า แซ่บ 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 แซ่บอีหลีค่ะ ตอนเช้าที่รับแสงแดดนี่พี่น้อง แดดกำลังแบบว่าพอดีพอดี เอาวิตามิน วิตามินซีบ่ เพิ่นว่าก็บ่รู้เนาะ ตากเบิดมื้อก็หน้าเข้าฟ้านั่นนะ <laughs> อิ่มมากพี่น้อง แซ่บ อิ่มแล้วบัดนี้ เอาพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องเลยนะครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามช่องดาราพาแซ่บไปด้วยพี่น้องครับ เพื่อที่จะได้บ่เป็นการพลาดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวดาราขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ พี่น้องครับ ขอขอบคุณสู่ผู้ทุกคนนะพี่น้องได้ค่ะ มาติดตามและก็มาเป็นกำลังใจให้กับสาวดาราพาแซ่บนะจ๊ะ ให้กับช่องดาราพาแซ่บพี่น้องครับ ก่อนอื่นไก่ก่อนจะไปนะพี่น้องเนาะ <coughs> บ๊ายบายหลายๆเด้อครับพี่น้อง เผ็ด สาธุสาธุเด้อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณศีลคุณธรรม ปู่หลักบ้านศาลหลักเมือง ปู่นาคีญานาคาญาศรีปทุมมา ปู่ศรีสุโธก็ดี หลวงพ่อปิ่งจานก็ดี หลวงพ่อพระไสย พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายเนาะ ให้มาปกมาบังมากันมาเลี้ยงสู่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ให้มีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มี นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้แก้วมณีโชติ นอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้าน ขอให้ทุกคนเป็นเศรษฐีหมื่นล้านพันล้าน วันนี้สาวดาราขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย